กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม นี่วันนี้นึกว่าขับแบบพวกยานอวกาศ <laughs> เข็มวัดเต็มไปหมดนะฮะนี่ครับชุดดิฟฟี่หกตัวนะฮะวัดอะไรได้บ้างนะวัดน้ำวัดแบตวัดรอบวัดอะไร เยอะหลายๆอย่างกันเซลต้นก็ไม่ถนัดตรงนี้นะแล้วนี่ก็มีวัด boost นะฮะแต่ว่าเป็นขาไทเทนะเป็นไงสวยงามไหมฮะขาไทเท นะครับวันนี้ก็กำลังจะไปส่งรถให้ลูกค้านะครับอยู่อำเภอห้วยแถลงนะฮะคุณผู้ชมนี่ นะครับ มองภายในนี้แน่นอนคุณผู้ชมรู้แล้วว่าเป็นตัว S แต่คันนี้ไม่ใช่ S ธรรมดาครับ S ใส่ไข่นะนี่ฮะเป็น S มีกุญแจรีโมทนะฮะเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับเป็นเกรด S รุ่นเดียวที่มีกุญแจรีโมทในรถแคปนะฮะสี่ประตูก็ไม่มีนะตัว S นะครับคุณผู้ชมไม่มีกุญแจรีโมทนะฮะ นี่ นะครับเครื่องเล่น ซี ดี อะไรพวกนี้เห็นไหมวัดบงวัดบูธใช้ได้หมดสวยงามนะฮะสำหรับที่คนที่ชอบสายซิ่งก็น่าจะตอบโจทย์ได้อย่างดีเลย นะฮะนี่ อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวปรับนะฮะของควบคุม control เจ้าตัววัด boost นะฮะคุณผู้ชมนี่ ก็ไม่รู้ว่าปรับยังไงใช้ไม่เป็นจริงๆอันนี้แบบตอบแบบโง่ๆเลยคุณผู้ชมผมผมไม่เคยจริงๆนะไม่เป็นคนที่ไม่ไม่ได้เล่นรถซิ่งนะฮะคุณผู้ชมไม่ได้เล่นรถซิ่งก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าอะไรมันใช้ยังไงแล้วมันมันดูแบบละเอียดอะไรได้บ้างแต่แค่มีข้อมูลคร่าวๆละกันเวลาที่ลูกค้าถามมาเนาะ นี่แต่คันนี้นี่แต่งเยอะนะเดี๋ยวไปถึงที่ลูกค้าก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเซลล์ต้นจะรีวิวให้ดูว่าเจ้าคันนี้เนี่ย ปรุงแต่งอะไรลงไปบ้างนะครับเป็นเครื่อง สามพัน นะแต่ที่แน่ตอนนี้นี่หูอื้อเลยนะฮะใส่ท่อซิ่งมาด้วยมาเดี๋ยวเราไปดูกันตอนถึงหน้าร้านลูกค้า นี่ครับคุณผู้ชมมาถึงแล้วนะฮะต้องบอกว่าคันนี้นะฮะเป็นรถที่เอามาแต่งซิ่งแล้วก็ ทำเพื่อการใช้งาน อย่างแท้จริงนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ครับราคา หกแสนสี่หมื่น บาท หลายคนอาจตกใจเอ๊ะทำไมเห็นในใบราคา แค่ หกแสนสามหมื่นสามพัน เพราะว่าคันนี้รวมค่าสีเทาแลมโบไปแล้วนะฮะนี่ แม็กครับ หกก้านหกรูนะฮะสวยๆเลยไทเทน้ำเงินนะฮะ นี่จานรองมือเปิดโครเมียมนะครับคอกเสมอหัวเก๋ง นี่ครับ และดูอาชีพที่ลูกค้าทำครับ ขายผลไม้ครับนี่ทุลงทุเรียน อะไรลองกองมังคุดนะก็สารพัดจะผลไม้ตามฤดูกาล นะครับนี่ใส่ท่อ แล้วดูใส่ข้อประมาณนี้นะฮะสบายๆนะเอาไว้ใช้บรรทุกแล้วก็เครื่องยนต์นี้กำลงกำลังไม่ต้องพูดถึงนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า นี่ครับก็ท่านใดนะ อยากอุดหนุนก็หลังสถานีห้วยแถลงเลยละกัน นะครับมา อุดหนุนร้านผลไม้นี่สถานีรถไฟห้วยแถลงนะฮะ นี่หลังสถานี ขายดีมาก ได้เลิกกี่โมงครับ
ได้เลิกกี่โมงไหม
เอาสักไม่ไม่นี่ใช่ไหมครับ
พอไม่ต้นจอดปุ๊บลูกค้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
เดี๋ยวให้แม่
รถขนกันจริงๆ
แม่ออกมาถึงแล้วก็จะพาไปวัด
อ๋อ ไปเจิมที่วัดเหรอครับ
พี่เปิ้ลได้เตรียมเอกสารไว้ให้ต้นไหมคะ
เรียนพี่ไม่ได้เซ็นเลยเขาถึง
อันนี้ฝาครอบล้อ ลองลองก่อนไหมว่ามัน
นี่ทุเรียน
ไอพี่ผู้ชายแล้วให้อะไร
พี่
ลองให้ได้ไหม
กันรถคันไหนครับ
สามหนึ่งสามเก้าข้าง
สามเก้า
อ๋อได้ได้ครับ
ๆสามเก้าวันนี้ไม่ได้วันนี้มากับพ่อใช่ไหมคะ
แม่ก็มากำลังออกมาแม่ไปรับอีกรอบนึง
อ๋อ
ได้มา นี่ลูกค้าสั่งซื้ออันนี้เพิ่มถือไม้อย่าให้ตกเด้อ
แป๊บนึง ฝาครอบ
นี่ฝาปิดน็อตที่ ในยุคหนึ่งนี้ หายกันเยอะมากๆนะฮะ มันชอบพอใช้มันนะมันหลวม ปัจจุบันเขาก็เลยมาทำล้อแม็กที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีไอ้ตัวนี้แล้ว เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นี่ อันนี้ก็หลวมแล้วนี่ นี่ นี่ ล้อไหนจะหลุด นี่ครับล้อนี้ ใส่ให้ลูกค้าวิธีการนะคุณผู้ชมแหม ปึ๊บ ตบเลย แค่เนี้ย อยู่แล้ว แต่นะ ข้างล่างไม่เข้า เข้าแล้ว ของใหม่มันก็จะแน่นๆหน่อยนะ แต่ถ้าแบบอันเก่านั่นก็คือแบบ ใช้ไปนานๆ งัดแงะเปลี่ยนยางอะไรพวกนี้บ่อยๆมันก็จะอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอเดือยมันเริ่มมานี่ปุ๊บก็จะไม่อยู่แล้ว ถ้าไม่ซีเรียสนะ แล้วก็เอากาวยัดเลย นะฮะคุณผู้ชม กาวยัดเลย กันหาย อันนึงกี่บาทไม่รู้ เดี๋ยวไปเอาอีกอันนึงมาใส่ให้ลูกค้าก่อน ไหนส้มอีกอันหนึ่งส้ม เอาอีกอันหนึ่งมา เดี๋ยวพี่ไปใส่ให้ ใส่ได้ครับ ใส่ได้
ใส่เลยใช่ไหมอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาจากมารานมารดา เงินจากพระมารดา
พี่ยาเอาเอาเอาไม้กับไม้มาด้วยยัง
เอามาแล้วจ้ะแต่ว่ายังไม่เอาลงเลยมัวแต่มาซื้อของลูกค้าอยู่พี่ยา
อ่ะอีกล้อหนึ่ง ลูกค้าเก่านะฮะคุณผู้ชมซื้อเพิ่มอีกหนึ่งคันแล้วกันนี่ อันนี้ก็เป็นตัว สองพันสิบสอง หรือ สองพันสิบสาม ประมาณนี้ ถึง สองพันสิบสี่ เลยด้วยมั้ง นี่ครับ อืม นี่ ถ้าของใหม่อย่างเงี้ยไม่มีหลุด นะครับ รอยเปลี่ยนยางมาแล้ว ถึงเพราะว่าใช้ขนาดนี้ยังไงต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับอันตราย นี่แล้วก็ พอมาเป็นคันนี้นะ คันนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย พอวันนี้นะครับ ขยับเป็น สามพัน เพื่อการบรรทุก นะครับโดยเฉพาะนะเอาไว้บรรทุกผลไม้ นี่สวยๆเลยนะคุณผู้ชม ลูกค้าบอกว่าตั้งแต่รถมาถึงปุ๊บนี่ขายดีเลย ดูฮะ คนมาซื้อเรื่อยๆเลย เขาเรียกว่าอะไรเฮงๆรวยๆไหมมันหมานค้ำคูณอะไรประมาณนี้ไหม <laughs> ผมว่าไม่ค่อยถนัดนะภาษาที่เรียกแบบนี้เพราะว่าผมไม่ใช่เกิดที่นี่โดยตรงนะครับแต่ก็รู้ความหมายว่ามันประมาณไหน นี่
เดี๋ยวเอาลูกชายมา
ยื่นนะฮะหลังจะยื่นกว่าหน้าหน่อย แล้วก็ นี่มาส่งปุ๊บขายดีปั๊บสตรอเบอรี่เหรอสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เมืองไทย
ใช่ ลูกค้าให้สองโลร้อย <laughs> รีบซื้ออย่างเร็วถูกใจ
ช่วยช่วยค่ะสองร้อยไหม
สองโลนะ
อีกช่อค่ะ
อันนี้ทำอะไรช่วยลูกค้าขายเหรอ
ขายเงาะให้ลูกค้า เก้าร้อยสี่สิบทองเก้าร้อยสี่สิบใช่ไหมพี่อ้อ สี่โลร้อยเหรออ๋อไม่ใช่สี่โลร้อยยี่สิบ
อันนี้
อันนี้อะไรเนี่ยเจ็ดสิบหก น่าจะ ของพี่เขาไว้ที่หลังวางไว้เลยวางไว้ก่อนวางไว้โต๊ะเนี่ยพี่อ้อ อันนี้สองโลครึ่งอ่ะค่ะอีกสองโล สองโลสอง
สั่งให้ทุกอย่างเลยค่ะ ใช่
<laughs>
สั่งตรงจากศูนย์อีซูซุ
ตอนตอนเอาไปส่งที่รถต้องเต้นก่อนด้วยนะ
ซื้อรถซื้อรถคันหนึ่ง นี่คันแรกของยู ได้ได้คนช่วยขายสามคนสองคน
อ่าโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันเดี๋ยวยังไงช่วยลูกค้าส่งมอบรถก่อนละกันโอเคครับผมสวัสดีครับ